ไม่ต้องกลัวว่าใครจะไม่เข้าใจนะโยม ถนนบางสาย มันก็ต้องเดินคนเดียวแบบนี้นี่แหละ เห็นตะกร้าเล็กๆก็นึกถึงว่าไม่ต้องใส่อะไรไปเยอะ เอาแค่พอเดินทางได้ก็พอ บางทีเราจะให้ทุกคนเข้าใจเราหมดทุกคนก็คงไม่ได้ เพราะต่างคนก็ต่างจิตต่างใจ แม้แต่เราเอง เรายังไม่เข้าใจคนทุกคนได้เลย แล้วจะให้คนทุกคนเข้าใจเราหมดก็คงไม่ได้ อย่าไปหิ้วตะกร้าใหญ่เกินไป เก็บความหวังของใครอะไรมากมายจนเกินไป เอาเท่าที่เดินทางไหวก็พอ เพราะเส้นทางบางเส้นทาง มันก็ต้องเดินทางคนเดียวนี่แหละ ใครจะไปกับเราได้ทุกลมหายใจ ไม่ได้ นอนป่วยที่โรงพยาบาลก็ป่วยคนเดียว เจ็บคนเดียว ต่อให้อยู่รวมกับคนจำนวนมากมาย เขาก็แบ่งความเจ็บของเราไปไม่ได้ ลูกหลานบอกว่าอยากเจ็บแทนแม่ ต่อให้เป็นลูกในสายเลือด ก็แบ่งความเจ็บของแม่ไปไม่ได้ จริงๆนะ วันนี้เริ่มต้น ขอให้เป็นการเริ่มต้นเดินทางที่ทำความเข้าใจว่า สุดท้ายก็ต้องเดินทางคนเดียว อย่าไปคาดหวัง ว่าใครจะเข้าใจอะไรเราได้มากมาย ใจเขาก็ใจเขา เรามาดูแลใจเราดีกว่า ตะกร้าเล็กๆ แค่พอเดินทางไหว ก็ดูกระปุกกระปิกน่ารักดี ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ขอให้ปลอดภัยในการเดินทางทุกๆคน